นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Robux Shop TH rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณ 2 นี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในแบบ Stand Upright นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วเนาะว่าอยู่กับ Stand เจ้า Cauldron Black นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม นี่คือ stat ที่อัพเต็มแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่มีนิสัยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ไม่น่ามีนิสัย คือ ตรงนี้เขียนยังไงก็คือนอนหมดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ไม่สามารถหาได้แล้ว ก็คือหาได้ก็ไป trade เอาอะไรประมาณนี้น่าจะนะครับ ก็ tier อยู่ tier A เลยนะหลายคนบอกว่า tier ทำไมที พี่ทำไม tier A แต่ทำไม damage 16 เลือดแค่160มันหดยังไง หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับ ก็ตัวนี้มี skill ultimate ของหลาย ๆ ตัวอยู่ในตัวนั่นเองนะครับ ก็ซึ่งก็เท่ดีในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับ ที่เอา Stand มาให้เรารีวิวนั่นเอง มาเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ก็ ตี damage เนี่ยธรรมดาเนี่ยคลิกอยู่ที่ 15 นะครับหมัดสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ 23 นั่นเอง ต่อมาครับคลิกขวายังไงก็ต้องเป็น 24 อยู่แล้ว ต่อมาครับก็ skill E นี่ก็จะเป็นรวมหมัดนะ ก็เร็วอยู่นะ damage อยู่ที่ 12 ก็ถือว่าเร็วแต่ หมดเร็วนะครับ แค่ 3 วิ ต่อมาครับ skill R ตึม damage อยู่ที่ 85 T Y ไม่มี F ไม่มี G เป็นกันปกติของเขานะครับ H J ไม่มี จะมีแค่ 3 skill ที่เป็นแบบไม่ใช่ skill ต่อยของคนเหมือนชาวบ้านก็คือ skill แรกนะครับ ก็คือ Z ก็จะเหมือนของคิงคิมสันนั่นเอง ตัดเวลาครับ ฝ่ายตรงข้าม จะมองเราไม่เห็น มันก็คือตัดเวลานั่นแหละ จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามมองไม่เห็นเรา เหมือนเจ้าคิงคิมสันเป๊ะ ต่อมาครับ skill X ก็คือ หยุดเวลานั่นเอง ซึ่ง หลายคนก็งง เฮ้ยทำไมตัวนี้แม่งมีทุกอย่างเลย ใช่ไหมมันมีทุกอย่างเลย แต่มันก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อมาครับก็จะเป็นskill C ก็เหมือน คิงคิมสันเวลากดตัว T จึบบิงไม่ต่อยหลังเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะเลย คือแม่งไม่ต่างอะไรกันเลย ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้คือ skill เขามีแค่นี้หลายคนอ้าวพี่มันไม่ทับกับฮาร์มอนเหรอทับครับผมคือ skill C อ่ะจะหายไปเลยเว้ยของฮาร์มอนแม่งโคตรแบบ nerf จัด เดี๋ยวเราก็เข้าเซิร์ฟธรรมดาไปโชว์ตัวหน่อยจะมีคนทักไหม ไปดูกัน อันนี้ก็ ย้ายมาเพื่อ มาอวด stand จะดูว่ามีคน trade ไหมถ้าเราเปิด stand ให้เขาดู
ผมยังไม่อยากจะใช้
มัน ไม่มีใครสนใจอย่างนั้นเหรอ
พรีเมียม
โอ้ พิมพ์เร็ว What is the อะไรคือ what in the
What in the
แปลว่าอะไรวะ
อะไร
ที่จริงมันจะเขียนว่าตัวอะไรเนี่ยมันเป็นว่าเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นตัวอะไรเนี่ยจะถามแบบนี้
นั่นแหละครับ
เฮ้ยเช็คไว้เช็คไว้เฮ้ยมีคนสนใจ
<laughs> จับเช็ค
มึงเช็คแบบไหนของมึงเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวมันต้องพิมพ์ว้าวชื่อว้าว นี่เดาอนาคตเลยเนี่ย เอา เฮ้ยงงเว้ยงง
เฮ้ยมันบอกว่าพี่มีคนเดียวเหรอ หนึ่งในพี่มี
Yes sir
เย็ดเฉยไม่เอาเราไม่ตอบทำยิงดีกว่าทำยิงดีกว่า เอาหยุดเวลาเฉย
คุณเล่นเอ็ม
ใครเป็นผู้โชคดีที่โดนมันต่อย
<laughs> ไม่มี
พี่ต้องแอคโชว์มาแล้วพี่ <laughs>
โพสต์โพสต์แล้วเดิน
นี่เต้นโชว์เต้นโชว์เอ้าไม่สนใจทำเมิน
โพสโชว์
พอไม่คุยด้วยทำยิง เดี๋ยวเราเดินดูก่อนเดินดูก่อน โอ้โห มันจีบสาวอยู่มอสาวอยู่ อะไรครับเนี่ยเขากำลังตีกันอยู่ เออหันมามองเลยว่ะหันมามองเลยว่ะเฮ้ยหันมามองเลย FC นี่จบเลยนะ อุ้ยต่อย วะเฮ้ยยืนแล้วเว้ยยืนแล้วเว้ย
พี่ลองทดสอบสังคมแล้วแบบใครพิมพ์
เฮ้ย
FC แล้วก็ไล่ฆ่าไปเลย
แอดมินว่ะแอดมิน stand แอดมิน stand แอดมิน stand เฉย แอดมิน stand ว่ะ เฮ้ยเช็ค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 
เฮ้ยเช็คแล้วเช็คแล้ว
นี่มันเทพคัดชาด้วยว่ะ ไม่มีคนรู้จักเหรอวะเนี่ยเฮ้ยผิดแปลกว่ะเล่นรหัสฮานาเนยจนไม่มีใครรู้จักรหัสหลักหรือเปล่า
ยิมผมก็เก่งได้นะพี่ <laughs> ดีได้แน่นอน
なんだその緊張した構えは。まだやる気か。
ปลาบปลื้มใจ ไทยปะนี่
ลาวครับใช่ <laughs>
พี่พิมพ์ภาษาไทยไปแล้วบอกว่าต่างชาติครับ
เปล่าครับ <laughs> เป็น คนทุกที่ เป็นคนทุกที่ อุ้ยอุ้ยมีคนเหงาใครวะ
มา อ้าวรีเควียมรีเควียมพี่
เอาดีใครวะ มันชื่ออะไรอะ
เอาล่วงละ
เบคอนเหรอพี่
โอ้โหโดนระเบิดซ้ำอีกทีหนึ่งระเบิดตั้มแตก
ได้
อ๋อคนนี้เหรอรีเควียม
The Weather Report นี่ดีครับพี่
ห่างๆหน่อยนะ
นิสัย
มันหนวกหูอะ จริงๆ
ของมัน
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาแล้วมันโดนล่ามันโดนล่า โดนล่าโดนล่าโดนล่าบอกเลยโดนล่า
เบคอน
บูลลี่คนไม่ได้นะในเซิร์ฟเนี้ย
ツケは必ず払ってもらうぞ。
เหมือนมันรู้ว่าจะมาถ่ายคลิป มันเลยมายืนเป็นกลุ่ม ไปดีกว่างั้นคลิปนี้ อุ๊ยอุ๊ยมันเอาอีกแล้ว
โหล
ต้องกำลังปักธนูเลยพี่ โอ้โห
โดนระเบิดอีกปะเนี่ยคือบินลงอีกแล้วมาอีกแล้วลงกลางหัวเลยครับเนี่ย ตั้ม แปะแตก
เสียธนูปีอีกแหละโอ้ ไม่เป็นไรธนูเยอะ
โอเค จบเลยดีกว่า
มาตาม
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ก็แค่แบบเดินสำรวจดูว่ามีใครทักไหมก็ทักน้อยดี ก็คิดว่าจะแบบว้าวกับตัวนี้ สงสัยหลายคนอาจจะเคยเจอแล้ว คลิปนี้บายครับผม ฆ่าคนบูลลี่ชาวบ้านเขานี่เจอนะเจอนะ เจอนะไอ้นี่
มัน
ทำไมอะไม่ห้ามแล้วหรอ
ได้แหละ
มีบอกลุมด้วยตัวก็ได้มาไอ้หนู เปิดปุ๊บ skill J เลย ไอ้นี่
Powerful Powerful ทำเก่งอะยืนอยู่เฉยๆอะ
regen ก็สู้ไม่ได้บอกเลย
นี่ไงพี่มันเก๊กรอละมันเก๊กรอละ
มาละมาละ เอาดิมาดิ อะไรอะไรอ้าวทำดิอ่ะทำอ่ะทำอ่ะทำ อ่ะทำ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  ทำ เจอ ไรค่าอย่างอำมหิต
พี่แป้ง
อะไรไรค่าอย่างอำมหิต เจอละเจอละมันอ้อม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 อ้อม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 
นั่นไง
อ้อมไปไหน
มันเล่นไล่จับ
อ้อมไปไหนอ้อมไปไหน
จับเด็ก
อ้อมไปไหน
ตาย
โดน โดนนี่เก่งนักเก่งหนา เจอมาแล้วมันพิมพ์อยู่ปะ
ไม่มี
เนี่ยจะไปฟาร์มอ๋อไปฟาร์ม พิมพ์ที่ฟาร์มอะไรปะ <laughs> ตรงนั้นมันมีที่ฟาร์มเนี่ยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย ว้าว
<chuckles> มีที่ฟาร์ม ฟาร์มฆ่าคน หยุดเต้นเลยแม่ง
<laughs> ร้อนว่ะร้อนร้อน